ครับมาเริ่มกิ่งที่4อันนี้ก็เป็นเรื่องของพราหมณ์ บุตรของพราหมณ์ พราหมณ์ผู้ คร่ำคร่า คือพราหมณ์แก่นั่นเอง ผู้แก่รอบแล้ว หน้าที่140ก็เก่งสองหน้าจบถึง ตรงไหน ตรง นี้พระควโตสนิกะคมาสิ ก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ มีทรัพย์อย่าเพิ่งให้ทรัพย์ ทั้งหมด ไม่งั้นพอหมดประโยชน์แล้วลูกก็ ถูกเมียยุแยงหน่อยหนึ่งก็ทิ้งได้ มาดูครับ เรื่องของบทของพราหมณ์ผู้แก่รอบแล้วอันข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่สาวัตถียังในเมืองสาวัตถี อรพะทรงปรารภปุตเตซึ่งบุตรทั้งหลายปริชินะพราหมณสะ ของพราหมณ์ผู้แก่รอบแล้วอัญญตรสะ คนใดคนหนึ่งกถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าธนปาลโกดังนี้เป็นต้น เกระได้ยินว่าเอโกพรามโนอนุพราหมณ์คนหนึ่งสาวัตถียังในเมืองสาวัตถี อัฏฐสตะสสะ วิภโว มีสมบัติวิภโวตัวนี้แปลว่าสมบัติครับคือมี สมบัติ 180,000ก็คือ800,000นั่นเองภาษาบาลีเรียกว่า180,000คือ800,000มีสมบัติ 180,000แล้วก็ คือ180,000ครั้ง180,000ครั้งก็คือ800,000ไม่ใช่180,000มีสมบัติถ้าเราแปลก็800,000มีสมบัติ800,000ก็คือถ้าเป็นสำนวนแปลเลยนะคือ มีสมบัติ180,000แล้วก็ กัตวากระทำแล้วอาวหะซึ่ง อาวหังซึ่งอาวหะ ปุตตาจตุนังปุตตานังแก่บุตรทั้งหลายสี่วยปัตตานังผู้ถึงแล้วซึ่งวัย แล้วก็ทาสิได้ให้แล้วจตาริสตะสสานิซึ่งแสนทั้งหลายสี่ดังนั้นบอกว่าสังขยาจำนวนร้อยขึ้นไป สามารถใส่คำว่าแห่งทรัพย์มาตรงนี้ได้ ได้ให้แล้วซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายสี่ อาถาครั้งนั้นแล้วก็ประโยคนี้ก็เป็นประโยคลักษณะพรหมนิยาครั้นเมื่อนางพรหมณีกาลกตาเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้ว อะไรคุณภาค
อธิมีอยู่
เอาเป็นลักษณะกิริยา
สติมีอยู่
ครั้นว่านางพรหมณีเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้ว
สันติ
สันติมันได้ยังไงสันติมันเป็นปุงลิง
อาสา
นะปุงสกลิง
สันตา อาสา
นะ ลักษณะกิริยา ที่เป็นธาตุว่ามีว่าเป็นที่ไม่ใช่ขยะ เพราะเราเอาอันตปัจจัยไปลงกับอสธาตุมันก็จะได้รูปแบบอะไร
สันตา
ฮะ แล้วสันตามันเข้ากับพระมณียาไม่สันตามันเป็นวิภัตติอะไร
สติยา ไปดูเลย
เอาอีกครั้งนึงสิ สันอะไร
สติยา
ฉะนั้นคือเราต้องเข้าใจว่าพระมริยาตัวนี้มันเป็นอิทธิลิงฉะนั้นลักษณะกิริยา
สันติยา
ต้องเป็นอิทธิลิงด้วยแต่นั้นถ้าเป็นลักษณะนามที่เป็นอิทธิลิงโดยมาก
เซนอี ใส่อีเจอย่างนาลี
เรานิยมใช้พวก สมานายะ เพราะว่าถ้าเราใช้ อัตธาตุไปลงอันตะ เมื่อนำเป็นอิทธิลิงมันต้องลงอีด้วยก็เป็นสันติแล้วก็ไปเจออย่างนารีก็สันติยา แต่เกิดเป็นนามที่เป็นปุงลิงแล้วปุงเราใช้คำว่าสันติ ทั่วไปสันติคำว่าความเป็นอย่างนั้นสันติมีอยู่ เพราะว่าอันตะอันตัวนั้นเป็นปุงและปุงแล้วเป็นอย่างปุริสะและปุระได้แต่ว่าถ้าเป็นทีลิงเมื่อไหร่ มันต้องลงอีเป็นอย่างนารีแต่ถ้าเป็นมานะปัจจัยมันไม่ต้องลงอะไรไง ก็เพิ่มสระอาเป็นอย่างกัญญาได้เลยถ้าเมื่อนางพรหมณีเป็นผู้มีการะอันกระทำแล้วสมานายะมีอยู่ปุตตาและบุตรทั้งหลายนี่อัสสะพรหมนัสสะของพราหมณ์นั้นสัมมันตยิงสุ ปรึกษาพร้อมกันแล้ว อิติว่าถึงตรงนี้สเจทว่าอายังปิตาอนบิดานี้อาเนสติจักนำมาอันยังพรหมณีซึ่งนางพรหมณีอื่นไซ กุลังไม่ต้องมองเราเกินกุลังอันว่าตระกูล พิชิตสติ
จับแต
จะแตกวเสนะด้วยอำนาจ
น่า
ตอนนี้ก็ยกสัตตานังเข้ามาสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายนิพพัตตานังผู้มาเกิดแล้วกุจิยังในท้องตัสสาพรหมณียาของนางพรหมณีนั้น หันทะเอาเถิดไม่ยังเอาเราทั้งหลายสังคันหามะจงสงเคราะห์นางปิตรังซึ่งบิดานั้นอิติดังนี้เตปุตตาอนาบุตรทั้งหลายเหล่านั้นอุปัตถหัน ตา ทำไปเลยถึงจะได้รู้เลยว่าชุดนี้มาสายทั้งหมด อนาบุตรทั้งหลายนั้นอุปัตถหันตาอันนี้คือบำรุงอยู่บำรุงไทยตังปิตรัง
ซึ่ง
ถ้าเป็นรวมๆก็ บำรุงอยู่ซึ่งพราหมณ์นั้น ด้วยอะไร คาสัจฉาธนาทิหิวัตถุหิด้วยวัตถุทั้งหลายไอ้คาสัตว์นี่แปลว่าอาหารอันบุคคลพึงกิน และข้าและผ้าเป็นเครื่อง ปกปิดเป็นต้นปณีตังอันประณีต มองออกไหมเนี่ยบำรุงอยู่ซึ่งพราหมณ์นั้นด้วยวัตถุทั้งหลายมีอาหารอันบุคคลพึงกินและผ้าเป็นเครื่องปกปิดเป็นต้นปณีเตหิอันประณีตแล้วก็กรณตากระทำอยู่สัมภานาทีนี้ วัตตานิหรือกิจจานิอะไรซึ่งกิจทั้งหลายมีการนวดหัตถปาทานังซึ่งมือและเท้าทั้งหลาย เป็นต้น มีการนวดซึ่งมือและเท้าทั้งหลายเป็นต้น หัตถปาทานังก็เป็นสถิกรรมะในสัมภานขี แล้วก็อุปัติตวาบำรุงแล้ว แล้วต่อมาคือตัวไหนนี่ข้างล่าง สัมภามานา นวดอยู่นวดใครนวดอะไรหัตถปาเทซึ่งมือและเท้าทั้งหลาย แล้วก็อาสะในพรามรัสสะมาซ่อนอยู่ตรงนี้อาสะพรามรัสสะของพราหมณ์นั้น นิทายิตวาเอาที่วาไปด้วย ทิวานิทายิตวาวุธิตสะ
ผู้ประพฤติหลับแล้ว
ผู้ประพฤติหลับแล้วในเวลากลางวัน ลุกขึ้นแล้ว แล้วก็เอกทิวสังในวันหนึ่ง นวดอยู่ซึ่งมือและเท้าของพราหมณ์นั้นผู้ประพฤติหลับแล้วในเวลากลางวันลุกขึ้นแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งแล้วก็วัตวาเก่าแล้วอาทินวังซึ่งโทษคาราวาเสในการอยู่ครองซึ่งเรือนปฏิเยกกังแยกแยก แยกแยกหรือเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเอาเฉพาะอย่างแล้วกัน เอ๊ะของเขาแปลว่าอะไร เฉพาะอย่าง กล่าวแล้วซึ่งโทษในการอยู่ครองซึ่งเรือนเฉพาะอย่าง แล้วก็ตัวไหนจะเป็นตัวเปิดอิติอีกยาจิงสุอ้อนวอนแล้ว อิติว่า ไม่ยังอวเราทั้งหลาย อุปัติสามะจะบำรุง ตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายอิมินานิยาเมนะโดยทำนองนี้ยาวชีวัง สิ้นกำหนดเพียงใดแห่งชีวิต แปลเป็นอาจารย์สังโยคะได้แต่ว่าคนก็อาจจะแปลเป็นเกียร์วิเศษณะได้ไม่ออกคำว่าสิ้นก็คือจากบำรุงซึ่งท่านทั้งหลายโดยทำนองนี้กำหนดเพียงใดแห่งชีวิตฉะนั้นจะออกคำว่าสิ้นหรือไม่ออกก็ได้ ถ้าออกคำว่าสิ้นก็เป็นอาจารย์สังโยคะในกิริยาถ้า ไม่ออกก็คือเป็นกิริยาวิเศษณะในอุปัติสามิคือในกิริยา ตุเมว่าทั้งหลายเทถะขอจงให้เสสัทนังปิแม้ซึ่งทรัพย์ที่เหลือโนแก่เราทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอิติดังนี้ พระมโนรพราหมณ์ทัตวาให้แล้วสตะสะสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์เอเกกสะ ปุตตสะแก่บุตรคนหนึ่งหนึ่งปุณะอีก เมื่อให้เสร็จแล้วทำยังไง กัตวะ กระทำแล้วนี่แยกเป็นอะไรสัพพัง อันนี้เขาอาเทหิตเป็นมะนะครับมันต้องแยกออกมาด้วย กัตวากระทำแล้วสัพพังอุปโภคังปริโภคังซึ่งเครื่องอุปโภคและ เครื่องบริโภค แล้วก็จัตตาโรโกฏฐาเส ให้เป็นส่วนสี่ อันนี้ฉะนั้นตัวนี้ทำเป็นวิกติกรรมะ ในกัตตวาเห็นไหมมันมีคำว่าซึ่งอยู่ด้านหน้ากระทำแล้วซึ่งเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภคทั้งปวง ให้เป็นส่วนสี่ ฉะนั้นตัววิกติกรรมะห้ามออกคำว่าทั้งหลายให้เป็นส่วนสี่ แล้วก็นิยาเทสิมอบให้แล้ว มอบให้แล้วเสร็จแล้วเราก็แปลถ้าเป็นตวาตัวนี้แปลทีหลังก็ถือว่าเป็นกิริยาวิเศษณะในนิยาเทสิเว้นอะไร อันนี้ก็ยกวัตถุเข้ามา
นี่ วัด
เว้น วัตถุซึ่งวัตถุ นิวัฏฐปารุปนะมตังสักว่าผ้าอันตนนุ่งแล้วอันนี้เป็นตปัจจัยเป็นกรรมก็หนุนคำว่าผ้าอันตนนุ่งแล้ว
เพราะว่าถ้า นุ่งแล้ว นุ่งแล้ว เป็นเครื่อง
แล้วผ้าเป็นเครื่อง ห่ม
ของตน
อันนี้ยุบปัจจัย เอาเว้นซึ่งผ้า ซึ่งวัตถุสักว่าผ้าอันตนนุ่งแล้วและผ้าเป็นเครื่องห่มแล้วข้างหน้าอัตโนยังห้อยอีกตัวหนึ่งอัตโนของตน
วัตถุเนี่ยเวลาสองต้องยกมา
ยกมามาตราศัพท์เป็นศัพท์คุณนามที่แปลว่าสักว่า ก็ทำแล้วซึ่งเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภคทั้งปวงให้เป็นส่วน สี่ เว้นซึ่ง วัตถุสักว่าผ้าอันตนนุ่งแล้วและผ้าเป็นเครื่องห่ม แล้วไงของต้น แล้วต่อมาตัวไหนนี่เชษฐปุโตอันว่าบุตรผู้เจริญที่สุด อุปัตหิ บำรุงแล้วตังพระมนังซึ่งพราหมณ์นั้นกติปะหัง
ซึ่งมาเล็กน้อย
ซึ่งความเล็กน้อย อัตตะครั้งนั้น ตัวประธานคือสุนหาตัวนี้ อันว่าหญิงสะใภ้
เพราะนั้นในวันหนึ่ง
นี่ไงครั้งนั้นเอกทิวสารในวันหนึ่ง อยู่นี่ครั้งนั้นในวันหนึ่ง อันว่าหญิงสะใภ้ ทัตวายืนอยู่แล้วทวรโกตเกที่ซุ้มแห่งประตู แล้วก็อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้นางพรามนังกะพรามนั้น นาตวาอาคชันตังทวะ ขอแบ่งแค่นี้ กล่าวแล้วอย่างนี้กับพราหมณ์นั้นผู้ อาบแล้วมาอยู่ นี่ตัวนี้ให้แปลทีหลังเถอะ เนี่ย ให้แปลเข้ากับโซนหลังดีกว่า คือครั้งนั้นอันว่าหญิงสะใภ้ ยืนอยู่ที่ซุ้มแห่งประตู เสร็จแล้วว่ากล่าวอย่างนี้นางขบวนกับพราหมณ์นั้น ผู้ อาบแล้วมาอยู่ในวันหนึ่งว่า ตัวนี้ผมแปลให้หมดไปก่อนเลยว่า อะไรสตังวาอันว่าร้อยหรือสาสังวาหรือว่าอันว่าพัน อติเนกังอันยิ่งกว่าตยาอันท่านที่นางให้แล้วเชษฐปุตตะแก่บุตรผู้เจริญที่สุดอันทิมีอยู่กิงหรือทเวทเวสตะสสานิอันว่าแสน แห่งทรัพย์ทั้งหลายสองสองใส่ตยามาอีกครั้งหนึ่งตยา อัน ท่าน ทินานิให้แล้วสเพสังโยปุตตานังเข้ามาแก่บุตรทั้งหลายทั้งปวง
แล้ว ตานังแก่ทั้งหลายทั้งปวง
นานุมิใช่หรือ ตะวังอันว่าท่านนัชชานาสิย่อมไม่รู้มัคคังซึ่งหนทางกระสะแห่งเรือนเสสะปุตตานังของบุตรผู้เหลือทั้งหลายกิงหรืออิติดังนี้เข้าใจข้อความนี้ไหม
งง
ฮะ เข้าใจข้อความนี้ไหม
เขาหมายถึงอะไร
เขา ตอนแรกเขาให้ไปคนละแสน และขออีกก็ให้ไปอีกคนละแสนเป็น400,000ใช่ไหม เพราะนั้นทุกคนได้ไปคนละ200,000เนี่ยนี่ข้างล่างนี่ แต่ว่าประโยคแรกเขาบอกว่า ร้อยหรือพันที่ยิ่งกว่าเนี่ย ท่านให้แก่บุตรคนโตหรือคือให้อีก100เพิ่มมาแก่บุตรคนโตก็ไม่ได้ให้ทุกคนได้เท่ากันหมด ทำไมไม่ไปเรือนของคนอื่นบ้างถ้าให้บุตรคนโตสักอะไร200,000 200,000 1,100ค่อยมาอยู่ที่นี่ นี่คือให้เท่ากันทำไมไม่ไปอยู่เรือนอื่นนี่แปลบาลีไม่เข้าใจเรื่องความภาษาไทยยังไงเนี่ย ต่อนะ โสปิ พระมโนเราพราหมณ์แม้นั้น กุชิตวาโกรธแล้วอิติว่า วสริ ดูก่อนหญิงถอยตะวังอันว่าเจ้านัสสะจงชิบหายอิติดังนี้ อาคมาสิได้ไปแล้วครังสู่เรือนอัญญสะปุตตสะของบุตรคนอื่น แล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นโสมาใหม่ครั้งโสภามโนอันว่าพราหมณ์นั้น แล้วก็อันนี้อุปา บาลาปิโตวะ
น่าสงสารนะ
ก็โยก หญิงสะใภ้ขึ้นมาสุน อะไรดีสุนหายะ อันว่าพราหมณ์นั้น สุนหายะ ปราปิโตวะผู้อันหญิงสะใภ้ให้หนีไปแล้วตโตปิกโยก คารโต จากเรือนแม้นั้นคือให้หนีไปแล้วจากเรือนแม้นั้นอันนี้ไปอีกบ้านหนึ่งบ้านคนที่สองก็ถูกหญิงสะใภ้อีกคนหนึ่งอันว่าพราหมณ์นั้นถูก ผู้อันหญิงสะใภ้ให้หนีไปแล้วเทียวจากเรือนแม้นั้นอิมินาวะอุปาเยนะโดยใบนี้เที่ยวกติปหาชเยนะโดยโรคไปแห่งวันเด็กน้อย เสร็จแล้วทำไงอีกเมื่อถูกเขาให้หนีไปตรงนี้เราก็เพิ่มอะไรเคหังเข้ามาเคหัง
แล้วสู่เรือนต่อ
คันตวา
แต่ว่าไปแล้วเฮียสู
แล้วก็ปะ ลายิ
อัญญสะ
และปลาปิ โต นี่ เสร็จแล้วเมื่อครั้งหนึ่งอนุพราหมณ์นั้นอัน ลูกสะใภ้หรือหญิงสะใภ้ให้หนีไปแล้วเทียวจากเรือนแม่นั้นโดยอุบายนี้เทียวโดยลงไปแห่งมาเล็กน้อย คันตวาไปแล้วเคหังสู่เรือนอัญญสะ ปุตตสะของบุตรอื่น แล้วก็ปลาปิโตผู้อันหญิงสะใภ้ให้ หนีไปแล้ว แล้วก็อิติตัวนี้ไม่ต้องแปลนะครับข้ามออกมาเลยเพราะอิติเราจะแปลว่าด้วยประการชนิดทีหลัง แล้วก็ถือว่าไม่มีก็ได้ เสร็จแล้ว กิริยาตัวต่อมาของพราหมณ์ก็คืออารภมาโนไม่ได้อยู่ ประเวสนังซึ่งการเข้าไป เอกะคาเรปิแม้ในเรือนหลังหนึ่งเอวัง อย่างนี้ อิติด้วยประการชนีดีสัพเป็นประการถะ เมื่อไม่ได้แล้วซึ่งการเข้าไปแม้ในหลังหนึ่งอย่างนี้ด้วยประการชนิดทำไงปรับพิตวาบวชแล้ว ปันดลังคะปับพระชังบวชเป็นชีปะขาวนุ่งขาวห่มขาวบวชเป็นชีปะขาว แล้วก็จรันโตเที่ยวไปอยู่ภิกขายะเพื่อ
ศึกษา
ศึกษา แล้วก็ชราชิโนเป็นผู้แก่แล้วเพราะ
เป็นผู้แก่แล้วเพราะชรา
ชรา แล้วก็แปลวิกไตตัวหนึ่งมิราตะสุริโล เป็นผู้มีศิระ
เป็นผู้มีสรีระอันเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว ยังไง แล้วก็ มีอุตวาใส่มาตรงนี้
ทุกโภชนะสรี
อุตวา เป็นที่จริงแล้วเขาควรจะเอา ตัวเนี้ยวางไว้หน้าจะดีกว่า จริงแล้วมันจะได้แปลง่ายขึ้นเอาทุกโภชนะทุกขะไสยหิวางไว้ข้างหน้าตัวนี้เราคิดว่ามันมีอยู่ตรงนี้แล้วกันวางไว้ตรงนี้ เอาวิกฤตตาสองตัวอยู่ใกล้กันเป็นผู้แก่แล้วเป็นผู้ค้ำค่าแล้วเพราะชราเป็นผู้มีศิระเหี่ยวแล้วเป็นเพราะอะไรทุกโภชนะทุกขะไสยหิ
เพราะโภชนะสามและ
เพราะโภชนะอันซาม และ
อัน
อันนอน
นอนอัน
ลำบากทั้งหลาย
ลำบาก หลาย
เพราะโภชนะอันซามทุให้แปลว่าชั่วหรือซามก็ได้มันแปลว่าชั่วก็ได้ซามก็ได้เพราะมันมีนามสองตัวอยู่ในนี้นามคือโภชนะที่ซามกับการนอนที่ลำบากก็เลยแปลว่าเพราะโภชนะอันซามและอันนอน
ตาม
ลำบากทั้งหลาย กาลัญจยนะโดยล่วงไปแห่งการ
โดยอารมณ์ไปแห่งกา
ฉะนั้น ทุกโภชนะทุกขะทุกขะสายยาหิตัวนี้ ก็เป็นเพราะเหตุในพุทธวา แล้วก็กา ลัจจยนะก็เป็นตยาวิสนะในพุทธวาส่วนชราชิโนก็ดีมิราตะสุโดก็ดีเป็นวิกตาในพุทธวาเพราะเราจะแปลตามลำดับเมื่อกี้นี้เป็นผู้แก่และเป็นผู้ค้ำค่าแล้วเพราะชราเป็นผู้มีศิระ เหี่ยวแล้วเป็นเพราะ โภชนะอันซาม และอันนอน ลำบากทั้งหลายโดยล่วงไปแห่งกาล แล้วก็จรันโตเที่ยวไปอยู่ภิกขายะเพื่อภิกษา อาคามะตัวนี้ก็แปลงตัวที่เป็นยะแปลงยะกับมะเป็นมะก็แปลว่ามาแล้วอาคามะมาแล้วเป็นตัวปัจจัยนิปโนนอนแล้วปิติกายะด้วยหลังในหลังนอนไม่มี อะไรมากั้นทั้งสิ้นแล้วก็โอกมิตวาก้าวลงแล้วนิทางสู่
แล้ว ความหลับ
ความหลับแล้วก็อุทายะลุกขึ้นแล้วนิสิโนนั่งแล้ว
ลุกขึ้นแล้ว นั่งแล้ว
โลเกตวาแลดูแล้วอัตนังซึ่งต้นปฏิปัสส
เร็วแล้ว ตก
ทะทะ ละถัง ตอนนี้แปลว่าความกวนกวายผู้มีความกวนกวายอัน
อันระงับเฉพาะแล้ว
ระงับเฉพาะแล้วผู้มีความกวนกวายอันระงับเฉพาะแล้วก็วิสนะอัตนังแล้วซึ่งตนผู้มีความกวนกวายอันระงับเฉพาะแล้วอปัสสันโตไม่เห็นอยู่ปฏิถังซึ่งที่พึ่ง อัตโนของตนปุตเตสุในบุตรทั้งหลายจินเตสิคิดแล้วอิติว่าตรงนี้ยระได้ยินว่าสมโนโคตโม อันว่าพระสมณะผู้โคดมนี่อัปภากุติโต เป็นผู้ไม่
สยิวพระพักตร์คืออะไร
สยิวหรือสยิว
สยิว
เป็นผู้ไม่สยิวพระพัก
คืออะไร
ไม่ทำตาม ไม่อะไรหน้ายับยับอะไรเนี่ยสยิวเป็นผู้ไม่สยิวพระพักแล้วก็อุตานะมุโขเป็นผู้มีหน้าอัน
อันหงาย
หงายยิ้มแย้มแจ่มใสมาเนี่ยเป็นผู้มีพระพักตร์อันหงาย อีกครั้งหนึ่งได้ยินว่าอันว่าพระสมณะผู้โคดมนั้นเป็นผู้ไม่สยิวพระพักตร์เป็นผู้มีพระพักตร์อันหงาย แล้วก็ สุขสัมภาโส เป็นผู้
มีอันตรัสด้วยดี
เป็นผู้ ตรัสซึ่ง วาจาอันนำมาซึ่งสุข เป็นผู้ตรัสไม่ต้องอัน
เป็นผู้ตรัส
เป็นผู้ตรัสซึ่งวาจาอันนำมาซึ่งสุขเพราะถึงเวลาจริงเป็นผู้มีอันตรัสซึ่งวาจาอันนำมาซึ่งสุขตอนแปลจะมีคำว่าอันเสริมเข้ามาไหม
ไม่มี
ไม่มีนึกไม่ได้หรอกแปลศัพท์นี้มันจะไม่ได้เลย ก็แปลตามตัวมันเป็นผู้ตรัส ซึ่ง คำ อันนำมาซึ่งสุขแล้วก็ปฏิสันถาระกุสโลเป็นผู้ฉลาดในการปฏิสันถาน แล้วก็ใส่โหติมาคุณภาค โหติย่อมเป็น ยังไม่จบประโยคต่อมา อันนี้สกาไม่มีตัวประธานเอาไม่ยาใส่มาแปลก่อนได้เลย ไม่ยาอันเราสกาอาจ แล้วรวบตัวปัจจัยเรื่องราวของตุงตัวนี้ก็คือสมนังโคตมังอุปสังกมิตวาปฏิสันถารังรับพิตุงเพื่ออันเข้าไปหาแล้วซึ่งพระสมณะผู้โคดมได้ซึ่งปฏิสันฐานอิติดังนี้ โสพระมโนรพรามนั้นสันทปิตวา
จัดแล้ว
นะ จัดแล้วหรือตั้งไว้แล้วได้ดีหรือจัดแล้ว นิวาสนะปารุปนังซึ่งผ้าเป็นเครื่องนุ่งและผ้าเป็นเครื่องห่มเขตวานถือเอาแล้วภิกขาภาชนังซึ่งภาชนะแห่งภิกษา อาทยะถือแล้วทันดังซึ่ง ไม้เท้าแล้วก็อคมาสิได้ไปแล้วสริกังสู่สำนักพระควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแปลต่อไปหนึ่งนิดนึงจะ
จริงอยู่
จริงอยู่เราใส่วัจนังมา
ปี
วัจนังอันว่าคำ
ว่าความปี
อิติว่า
ติ ว่า
อะระโขครั้งนั้นแล อัญญตโรพรหมณมหาสาโรอันว่าพราหมณ์มหาศาลคนใดคนหนึ่งรูโข
อันว่าพราหมณ์ ผู้เศร้าหมอง
เป็นผู้เศร้าหมองรูขะปา
รุวโน
วุละโน เป็นผู้มีผ้าเป็นเครื่อง
เป็นผู้มีผ้า เครื่อง
ปกปิดอันเศร้าหมอง
ปิดอันเศร้าหมอง
แล้วก็ใส่พุทธวามาก่อนเป็น หรือจะแปลว่าผู้ก็ได้นะ ถ้าเราแปลว่าผู้ก็ต้องพุทธวามาอันว่าพราหมณ์ผู้มหาศาลคนใดคนหนึ่งผู้เศร้าหมองผู้มีผ้าเป็นเครื่องปกปิดอันเศร้าหมองถ้าแปลว่าผู้ก็ต้องพุทธวามาแล้วก็มีประโยคยะแทรกเยนะภควานี่คือหนึ่งประโยคเลยนะก็คือภควาว่าผู้มีพระภาคเจ้า
อันว่า
แล้วก็วิหรติ
ย่อมประทับอยู่
ย่อมประทับอยู่เยนะตัวนี้ก็โยกทิสาภาเคมะ
โดยส่วนที่ใด
ทิสา ภา เคนะโดยส่วนแห่งทิศใด นี่เคยเราเรียนเรื่องจากเรื่องของโกสัมพีมาแล้วต้องแปลประโยคแบบนี้ได้ ครั้งนั้นแลอันว่าพราหมณ์ผู้มหาศาลคนใดคนหนึ่งผู้เศร้าหมองผู้มีผ้าเป็นเครื่องปกปิดอันเศร้าหมองเราพักไว้ก่อน อันว่าผู้มีพระภาคเจ้าย่อมประทับอยู่โดยส่วนแห่งทิศใด แล้วก็จบยะประโยคเดิมเราเดินต่อไปอุปสังกมิเข้าไปหาแล้วเตนะก็โยกทิสาภาเคนะเข้ามาโดยส่วนแห่งทิศนั้น เราได้ติจบดังนี้แล้วก็ขึ้นข้างบน ธรรมสังฆาการจริเยหิ อันพระธรรมสังฆากาจารย์ทั้งหลาย พุทธังปิแม้กล่าวแล้ว ต่อไปหน่อยก็ได้เพียงท้ายนิดเดียวเองสถานพระศาสดา นี่กตวากระทำแล้วปฏิสันธารังซึ่งปฏิสันฐานเตนะสัตถิงเตนะพมเนนะสัตถิงกับด้วยพราหมณ์นั้นนิสเนนะผู้นั่งแล้วเอกมันตังนะที่สุดข้างหนึ่งอโวจะได้ตัดแล้วเอตังวัจนังซึ่งพระบัตรนั่นอิติว่าพรหมณะดูก่อนพราหมณ์ตะวันอมท่านลูโขเป็นผู้เศร้าหมองลูขะปาลุวโนเป็นผู้มีผ้าเป็นผู้มีผ้าเป็นเครื่องปกปิดอันเศร้าหมองอสิย่อมเป็นกิงนุโขเพอะไรหนอแลอิติดังนี้พราหมณ์พราหมณ์ไหลไปเลยอาหะกล่าวแล้วอิติว่า โพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ จัตตารโรปุตตาอนุบุตรทั้งหลายสี่ เมของข้าพระองค์ใส่พงภาคมาด้วย อัติมีอยู่อิทะโลเกในโลกนี้ เตปุตตาอนุบุตรทั้งหลายเหล่านั้น ทาเรหิสังปุจฉา ผู้อันเมียทั้งหลายยุยงแล้ว มังยังข้าพระองค์นิขาเมติย่อมให้ออก คราจากเรือนอิติดังนี้ อีกสองบรรทัดเหมือนกันสถานพระศาสดาเอาอะไรเปิดตรงนี้มาก็ได้เอาผมใส่อิติอาหารแล้วกันอิติอาหารจะได้ไม่ต้องแปลคาถาตัดแล้วอิติว่านี่
ตรัสแล้วอิติว่า พระมณะดูก่อนพราหมณ์
พระมนัสดูก่อนพราหมณ์ตรีถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่า
นั้น ท่าน
ท่านปริยาปุริตวาเรียนเอาแล้วอิมาคาถาโยซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้แล้วก็ประโยคแทรกมหาชนะกายีคันเมื่อ หมู่แห่งมหาชนสันนิปติเตประชุมกันแล้วสภายังใน สภาแล้วก็ปุเตสุ
การเมื่อบุตรทั้งหลาย
คันเมื่อบุตรทั้งหลายนิสเนสุนั่งแล้วแล้วก็พาสุจงกล่าวว่า เอาจงกล่าวพอแค่นี้ คือไปผูกคาถาให้พราหมณ์นี้ไปพูดในที่ประชุม นะว่า เราเนี่ยให้ใครมันเกิดมาให้บุตรพวกนั้นนะมันไม่เลี้ยงดูเรา เนี่ยการมีไม้เท้ามันดีกว่าเยอะ ไม้เท้านี่มันยังป้องกันหมาป้องกันอะไรเดินในที่มืดได้บุตรนี่มันทำอะไรไม่ได้เลย ก็ธรรมเนียมในสมัยก่อนเขาว่า ไอ้บุตรลูกคนใดเนี่ยที่พ่อแม่เลี้ยงมาแล้วไม่เลี้ยงพ่อแม่ ก็จะถูกสมาคมของพวกพราหมณ์เนี่ยคือฆ่าหรือไปทำบวชลงอาญา
เหรอ
พอเขาพูดอย่างนี้มันก็เลยพราหมณ์สี่บุตรลูกสี่คนก็เลยกลัวไง ก็เลยเอาพราหมณ์ไปเลี้ยงดูอย่างเดิมดีอย่างดีเหมือนเดิม พราหมณ์ก็เลย คิดว่าตนเองอาศัยพระศาสดาเนี่ยคือเนี่ยให้เอาคาถาไปท่องเนี่ยอะไรเงี้ย จึงได้ สิ่งเดิมๆกลับขึ้นมา ตอนหลังก็เลย ไอ้บุตรเนี่ยมันจะมีตัวพัดให้พราหมณ์ คนละหนึ่งที่ไง คือเลี้ยงอันนี้คือมีสี่ที่พราหมณ์ก็เลยเอามาถวายพระศาสดาสองที่ แล้วตนเองก็ได้สองที่ตัวพัด แค่นี้ก็จบแค่นี้